สวัสดีครับวันนี้รีวิวคันนี้เป็น W205 เป็น C180 เป็นตัว Exclusive นะครับผมรถลูกค้าซื้อรถมาได้รีโมทน้ำเต้าแบบนี้นะครับมาแค่ลูกเดียวก็กลัวรีโมทจะหายนะครับผมก็เลยตั้งใจจะมาโคลนรีโมทเพิ่ม2ตัวแต่พอมาที่ร้านแล้วก็เปลี่ยนใจอยากจะได้ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทเพิ่มขึ้นนะครับผมก็เลยมาทำเป็นชุดตัวท็อปนะครับก็จะได้รีโมท2ตัวหน้าตาแบบนี้นะครับผมระบบรีโมทนี้เป็นระบบKeyless Go Walk Away นะครับรถจะปลดล็อกเองอัตโนมัติเมื่อเราไปถึงตัวรถนะครับผมเดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ เมื่อเราเดินข้ามมาที่ตัวรถประมาณตรงที่กระจกหน้าประตูระบบเขาก็จะ auto กางให้แบบนี้นะครับผม นี่คือเราสามารถเข้ารถได้เลย ครับผม ระบบยังไม่มีตัว touch ตรงมือเปิดนะครับผมก็เป็นระบบ Keyless Go Walk Away แทนนะครับผมเมื่อเราเดินห่างจากตัวรถไประบบเขาจะล็อกอัตโนมัติให้ test กันดูนะครับ ห่างประมาณตรงนี้ 2-3 เมตร เห็นไหมฮะเขาจะล็อกเองโดยที่เราไม่ต้องวุ่นวายกับตัวรีโมทเลยฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเสริมที่มาเพิ่มเป็นตัวท็อปก็คือรีโมทสามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลได้นะครับผม ประมาณ 20-30 เมตรสตาร์ทเสร็จแล้วก็สามารถเปิดแอร์ฉ่ำๆรอในรถได้เลยนะครับผม นี่รถสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบล็อกอยู่ทุกอย่างล็อกทั้งหมดนะครับผมระบบจะปลดล็อกอีกครั้งเมื่อเราเดินกลับไปที่รถนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆกันครับ เขาเด้งแล้วนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะแจ้งเตือนว่าเจ้าของรถกลับมาแล้ว ก็สามารถเข้าไปขับรถได้เลยนะครับคันนี้เป็นระบบปุ่ม push start มาจากโรงงานแล้วนะครับผม แต่ระบบตัวฟังก์ชันทุกอย่างโดนตัดทิ้งไปหมดนะครับผมก็จะได้รีโมท2ตัวแบบนี้นะครับผม ได้รีโมททรงใหม่ๆไปเลย รีโมทเขาสามารถสั่งสตาร์ทได้สั่งล็อกได้แต่กรณีถ้าเกิดว่าเรากลับมาที่รถแล้วระบบทุกอย่างจะตัดไม่ให้เราล็อกไม่ให้เราสั่งดับผ่านทางรีโมทนะครับเราจะต้อง ดับผ่านตัวปุ่มเท่านั้นนะครับ ผมดับรถให้นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของตัว Keyless Go Walk Away กันอีกทีหนึ่งนะครับผม รีโมทสามารถใช้งาน manual ได้นะครับสามารถล็อกคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้าย ฟังก์ชันเดิมก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบ Keyless Go Walk Away กันอีกรอบหนึ่ง นี่รถไม่ได้ล็อกนะครับ ผมเดินห่างหนีจากเขามาประมาณนี้ เห็นไหมฮะล็อกทันที เราก็ไม่จำเป็นจะต้องล้วงรีโมทเข้าล้วงรีโมทออกนะครับนี่คือ ความสะดวกสบายหลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้วรีโมท สามารถใช้งานล็อกคลายล็อกผ่านรีโมทได้อิสระอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมสั่งสตาร์ทผ่านตัวรีโมทนะครับผมโดยการง่ายๆนะครับ กดปุ่มล็อกค้างเอาไว้ประมาณสัก5วิระบบเขาจะสตาร์ทอัตโนมัติให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปลดล็อกอีกครั้ง ถ้าเราเดินกลับไปที่รถ โดยที่เราไม่ต้องเอารีโมทขึ้นมาปลดล็อกให้เขา แล้วเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานรีโมทอิสระกันนะครับ นี่ก็ปลดล็อกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งล็อกรถ รถล็อกนะครับ สั่งคลายล็อก หมายความว่า เราสามารถให้ผู้โดยสารอยู่ในรถเปิดแอร์ให้เขาได้นะครับ หรือว่าบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ เปิดแอร์ฉ่ำๆในรถให้เขาสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็รีวิวสั้นๆกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ